10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ต้องใจหัก ก่อนครับ แล้วก็
ครับ
ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปครับ ต้องใจเย็นๆเพราะว่าทุกอย่างนะครับมันต้องใช้เวลาเนาะ
ครับดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับเนาะคลิปนี้ครับผมอยู่บ้านสมศาสตร์ครับตำบลหนองสามสีครับอำเภอเสนางคานิคม จังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับเนาะ อยู่นี่กับพาพี่น้องมาเยี่ยมชม การเกษตรด้านการเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้ผู้สนใจ ในการเลี้ยงแพะเนาะครับ ฟาร์มนี้เป็นของน้องโต้งครับ หรือที่รู้จักกันในสอรุ่งเรืองฟาร์มเนาะครับเนาะอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะพี่น้องเด้อเลี้ยงแพะอยู่ระยะเวลาประมาณ2 ปีกว่าๆเนาะครับ พื้นที่เพิ่นกะเพชรเกษตรผสมผสานหลายๆอย่างเนาะครับเนาะปลูกพืช ระยะสั้นระยะยาวนะครับกินผลกินใบเนี่ยเลี้ยงปลาไปน้ำเนี่ยเนาะครับเนาะก็ถือว่า ใส่พื้นที่ ในการจัดการเรื่องการเกษตรเนาะครับเนาะ ให้มีกินนะครับมีรายได้เข้ามานำนะครับเฮาจะเปิดเข้าไปให้ชมพี่น้องชมบรรยากาศ สิ่งที่เพิ่นปลูกไว้นะครับเนาะ ปลูกทุกอย่างที่กินครับกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับจังสีไปติดตาม ในเรื่องแพะกับน้องโต้งเนาะครับ พี่น้องครับย่างชมน้ำผมเลยครับผมเฮาสิพบกับน้องโต้งเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับสอรุ่งเรืองฟาร์มเฮานี่แหละ น้องโต้งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมวุฒิผิวหอมครับเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะครับอยู่
คือ
จังหวัดอำนาจเจริญนี่แหละครับ
ครับผม
ครับผมครับแต่ก่อนก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแหละครับเป็นเขียนแบบครับเขียนแบบอยู่บริษัทรับเหมาครับ
ครับ
ออกแบบทางวิศวกรรมนี่แหละครับครับก็เลย กลับมาอยู่บ้านก็เลยหาช่องทางว่าเอ๊ะเฮ็ดหยังนออาชีพเฮาเนาะ
ครับ
ครับก็เลยว่า พอดีมีญาติเพิ่นแนะนำว่าเอาแพะไปเลี้ยงบ่ก็เลยเริ่มศึกษาก็เลยได้มาเลี้ยงแพะครับ
ครับผมเอาแพะก็เห็นหลายอย่างน่าสนใจห้องน้องเนาะครับเนาะเราจะพาพี่น้องชม เป็น พืชผลต่างๆนะครับกินหน่วยเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับหน่วยครับ
กินใบเนี่ยนะครับ
หลายๆอย่างครับ
ครับผม นี่พี่น้องเห็นนะครับมีต้นกงต้นกล้วยแล้วครับ
ครับต้นน้อยหน้าครับ
มีบ่อป่าน้ำน้องตรงเนาะ
ครับบ่อปลาครับส่วนบ่อนี่เป็นบ่อปลาดุกครับ
บ่อปลาดุกเนาะครับเนาะ
ปลาดุกครับ
ในส่วนที่พี่เห็นเนาะหลักๆเขาสร้างเป็น รายได้โดยตรงบ่หรือมันเป็นแนวทางจังใดครับสำหรับพื้นที่บริเวณที่พี่ทายเป็นสวนนี่ครับ
พื้นที่นี่คือส่วนมากจะปลูกไปกินเองก่อนครับ ครับถ้าแม่นเป็นผลผลิตหลาย
อืม
ถ้าเฮาก็แบ่งขายถ้ามีผู้ซื้อครับแต่ส่วนมากครับ ให้พี่ให้น้องครับแจกกันกินซะก่อนนะครับ
อืม ครับ
ครับ
ได้กินก้อนแล้วเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ได้กินมันก็ดีแล้วเนาะครับเนาะของมือนี่เอานี่เป็นบ่อปลานะครับแต่ละบ่อ
ครับ แม่นครับอันนี้ปลาดุกที่ปล่อยปีกายนี่ครับตัวนี้ครับครับ
บ่อนี่เป็นปลาหยังครับน้อง
ตัวนี้ปลาดุกกับปลาหมอครับ
ปลาดุกกับปลาหมอนะครับ
แม่นครับ
ปลาเชียงบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ปลาเข็งปลาเข็ง
โอ้หุ่นกัดกำลังขึ้นเลยครับ นี่ มีจักบ่อน้องตรงบ่อปลาเฮา
อยู่นี่มีสามบ่อครับ
สามบ่อเนาะครับเนาะ มีหลายอย่างครับ
ครับ
นี่ต้นกงต้นกล้วยต้นน้อยนา
ครับต้น ครับ ปลูกไปน้ำเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับ
เยี่ยมครับผม น้องโต้งได้ทำงานอย่างอื่นบ่นอกจากทำเกษตรโดยตรงครับผม
ก็ เป็นเปิดร้านขายของอยู่ในบ้านนี่ครับครับก็เฮ็ดสองอย่างเฮ็ดเกษตรครับขายของครับ
ครับแบ่งเวลามาจัดการเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผมเอาชมครับบรรยากาศดีๆให้หน้ากับเฮ็ดคือกันเนาะครับเนาะ
ครับเฮ็ดคือกันครับ
ฝนฟ้าเป็นไงครับทาง บ้านเฮาช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้ก็แล้งครับ
แรงนะครับเนาะ นี่มะละกอ
ครับมะละกอครับ
คง ใบกระพงกับเพราครับใบกะเพรา
ปลูกทุกอย่างที่กินคือว่าแหละครับ
คาเนี่ย
ผักสวนครัวครับ
คา
ครับ
แบบนี้มาหน้ากันอยากกินปลากระเฮียเต้าของโดนเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> บักนุ่งบักนาวเอา
ฮอตะเขามากครับสามารถ
เยี่ยมเยี่ยมน้องเยี่ยม
ครับส่วนบ่อนี่สิเป็น บ่อปลานิ่นครับ ปลานิ่นกับบ่อปลาในท้องครับ
ครับมันอาจจะย้อนเสียงเด้อพี่น้อง
ครับครับ
นี่เป็นชุดนี่ก็เป็นลูกเพิ่นครับผม
ครับ
ลูกปลาเนาะครับ
จะปล่อยปีเดียวครับเดี๋ยวปีต่อไปเพิ่นสิออกลูกเองครับ เฮาบ่ต้องปล่อยอีกเลยครับ
ครับผม
ครับ
แพร่เร็วนะครับปลาชนิดนี้เนาะ
แพ้เร็วครับ
ลูกดกครับ
ลูก
ถ้าเห็นแต่ว่าพี่น้องอาจจะบ่เห็น มันอาจจะมืดในกล้องเนาะครับเนาะ นะครับ แพร่เร็วครับ ทั่วทุกพื้นที่เลยครับได้มาแล้ว เอาให้น้องเพิ่นแนะนำไป หลายๆอย่างนะครับ
นี่ก็เป็นต้นกล้วยครับ
ครับ
ต้นไม้ฝั่งนี้สิเป็นไม้ผลครับไม้ผลบักม่วงบักมี่
ครับ
ครับ ฝั่งนี้สิเป็นพืชกินผลครับ
ครับ
ครับแล้วก็พืช ที่เป็นผักสวนครัวก็มีพริกครับ
ครับ
ไอ้ผักแข้งหรือมะเขือพวงครับ ปลูกต้นเดียว กินบ่เบิดครับ
ว่าแต่เขามาคือเพิ่นว่าล่ะครับ
ครับ
มาหน้าก็ได้ <laughs> หมกพริกนี่ก็ไล่สารเนาะครับเนาะ
ไร้สารครับ
เอาดีต่อสุขภาพ
เหลือเน่าทั้งกินครับ
ผู้กิน ครับ เอาเจ๋วครับ
เฮ็ดเกษตรมานี่ประมาณปีหนึ่งครับก็ได้ขึ้นประมาณนี้แหละครับ
ครับ
ปีหนึ่ง
ปีเดียวเนาะครับเนาะ
ครับปีเดียวครับ
โอ้เยี่ยมครับเยี่ยมเป็นบ่อปลาครับปุ่นทางปุ่น ผสมผสานเนาะครับเนาะ กึ่งกึ่งโคกหนองนาตัวนี้ครับเนาะโคกหนองนาย่อมๆครับ
ครับประมาณนั้นแต่ว่า เฮาเฮ็ดเองครับบ่ได้เข้าโครงการนำเพิ่น
โอ้ครับคุณแม่เพิ่นก็กำลังให้อาหารเนาะตรงส่วนนี้คือตรงเพิ่นว่าให้ได้กินก่อนล่ะเนาะครับเนาะจังใดให้เฮามีแหล่งอาหารให้เฮาก่อนสร้างแหล่งอาหารเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับ นี่เรื่องรายได้ก็จะตามมาเอง
แม่นครับจะตามมาเองครับ
ครับ
เฮ็ดให้มันได้กินแล้วคนก็สิอยากนำเฮาดอกบัด
แม่นครับ นี่ปากต่อปากเนาะเห็นเอาขึ้นไปอยู่ไสเนาะอยู่สวนตวงตัวอยู่เนาะครับเนาะเพิ่นก็จะสั่งเข้ามานะครับ
ครับแม่นครับ
แม่ปลูกพริกปลูกซ้ำนี่ก็บ่ อันมีแต่คนอยากได้
เจ้าผู้สั่ง
โอ้
ซ้ำเพราะว่าแม่บ่ได้ฉีดยาน่ะ
ครับมันไหลสารเนาะครับเนาะ
จ้า
พวกกล้วยนี่ก็ขายได้ทั้งใบทั้งหน่วยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมเอาแจ๋วแจ๋วครับไปเขาจะไปตามพุ่นละส่วนน้องแพะน้องตรงเนาะ
ครับครับ
รายละเอียดการเลี้ยงรูปแบบการเลี้ยงที่มาของรายได้เนาะครับเนาะตามคำตรงๆครับ ต่อไปก็มาติดตามในส่วนน้องแพะเนาะครับเนาะน้องเพิ่นจัดการธุระด้านการปล่อยแพะลงมาก่อนเนาะครับเนาะจึงจะสอบถามรายละเอียดการเลี้ยงต่างๆให้พี่น้องได้ รับชมรับฟังเป็นแนวทางดีๆนำกันสักตัวละครับมา ลงมาแล้วครับสวยๆอ้วนๆทุกตัวเลยครับผม นี่ครับของน้องโต้งเพิ่นเนาะครับเนาะ เด็กๆเดี๋ยวลงมาแปลงปล่อยด้านล่างก็ จะคึกคักเป็นพิเศษแล้วครับ ได้มาตากแดดตากหยังเนาะครับเนาะ ได้มาย่างเล่น ผ่อนคลายรีแลกซ์ของเพิ่นล่ะครับ นี่แหละครับพี่กัดนี่ก็พาพี่น้องมาเยี่ยมชมเกษตรกรอีกผู้หนึ่งที่เลี้ยงแพะแล้วมีรายได้เนาะครับเนาะกับผสมผสานกับการ ทำสวนที่ผมถ่ายมา ด้านโน้นเนาะครับเนาะ
อันนี้เร็วเร็วลงไปลงไป
นี่แหละครับก็ใส่หญ้าใส่หยังบ้านเฮานี่แหละครับ ปลูกแน่นะครับหาทางธรรมชาติแน่นะครับ น่าสนใจอยู่ครับฟาร์มนี่เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆผมสิถามพี่น้องเนี่ยครับ ชมรับฟังจากปากเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะ หลักๆก็สิรูปแบบการเลี้ยงนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับ แนวทางรายได้เข้ามาในช่องทางจังใดเนาะครับเนาะสวนเกษตรผสมผสานก็มาถึงแพะเนาะครับ
ครับผม
ของน้องเพิ่นครับผม
ครับ
2 ปีกว่าๆเนาะตรงเนาะเขาเลี้ยงมาครับ
ครับ 2 ปีกว่าๆครับ
ครับ เขาเริ่มสนใจการเกษตรในการเลี้ยงแพะเนาะ
ครับ
เว้าที่มาที่ไปให้พี่น้องเขารับฟังเนี่ยครับเขาเห็นข้อดีในแพะจังใดจังได้นำมาเลี้ยงครับผม
ไอ้ความสนใจครับคือ มีญาติเพิ่นเลี้ยงอยู่ขอนแก่นครับเพิ่นเลี้ยงแบบสายขุนนี่แหละครับ
ครับ
เพิ่นบอกว่าผลผลิตต่อรอบต่อปีมันสูงครับและ ไอ้รายได้หรือว่าการขายการหยังมันตลาดมันโอเคครับ
โอ
ตลาดมัน้บ่ตันคือสามารถสิขายได้ทุกรอบของปีครับ
โอ
นี่แห้ละครับก็เลยว่า ลองหามาเลี้ยงเบิ้งครับก็เลยจนมา2
ครับ
ปีแล้วครับ
ครับ เขาเริ่มต้นจาก แพะ สายพันธุ์ใดขึ้นมาก่อนครับน้องตรง
ครับผมเริ่มแรกก็เป็นพืชเมืองเป็นลูกผสมครับ เลี้ยงได้ประมาณ7-8
อืม
เดือนแล้วก็เริ่มมาศึกษาสายพันธุ์ขึ้นมาครับเป็นเลือดสูงแน่เป็นบ่อลอยแน่ครับ
อ่า ครับ
ครับก็เลยมาเริ่มเลี้ยงได้มาประมาณ7
อืม
เดือนครับก็เลยเริ่มเปลี่ยนสายพันธุ์ครับก็เลยเอาตัวเป็นสายพันธุ์เขามาเลี้ยงครับ
ครับ อืมครับนั่นคือส่วนของที่มาที่ไปเนาะครับเนาะ ต่อไปเนาะของโต้งเนาะรูปแบบการเลี้ยงนะครับรูปแบบการเลี้ยงของโต้งเลี้ยงแบบใดครับผม
ครับของผมคือ ก็สิเป็นยืนโล่ง เป็นบางช่วงครับถ้าฝนลงกับผมก็สิเป็นยืนโล่งครับแต่ว่าถ้ามื้อใดแดดดีผมก็สิปล่อยลงมาเล่นเหรียญข้างล่างจังซี่แหละครับครับ
อืมครับ มีแปลงปล่อยแปลงหยังให้เพิ่นได้ลงมาเนาะครับเนาะ
ครับผมมีแปลงปล่อยเหรียญครับเพื่อสิ
เขาปล่อยลงมาสิข้อดีของแพะมันได้หยังเนี่ยครับผม
หนึ่งก็คือคนนี่แหล้วเนาะสัตว์ถือขัง
ครับ
เขาก็สิมีความเครียดเนาะแต่แม่นเขาปล่อยมันลงมา
อืม ครับ
มันก็สิแบบว่าได้วิ่งเล่นได้เล่นเล่นได้ออกกำลังกาย
ครับ
ครับมันก็สิเฮ็ดให้ คือจังเฮานี่ล่ะมันก็สิคิดว่ามันมีความสุขครับ
อืม
ได้พักผ่อนได้ผ่อนคลายนี่แหละครับ
ครับอ๋อนี่พี่น้องเห็นนะครับเพิ่นก็มีรายได้เนาะครับเนาะ ต่อไปพี่อยากทราบช่องทางรายได้พี่จะแบ่งออกเป็นสองช่อยเนาะครับเนาะ
ครับ
พวกขายสายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับ
ส่วนมาก รายได้ในส่วนนี้เข้ามาจากช่องทางจังไดครับ
ครับส่วนเรื่อง การสร้างรายได้ครับจากการขายสายพันธุ์เนาะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
ก็คือส่วนมากก็สิเป็นพวก เพื่อนเกษตรกรนำกันนี่แหละครับที่เพิ่นหัดเริ่มเลี้ยงใหม่แน่
อืม
เพิ่นแบบว่า เห็นมานำตาม Facebook ตามหยังเนี่ยครับเพิ่นก็นำมาเบิ่งจังซี่นะครับแล้วเพิ่นก็มีความสนใจ
อืม
ในตัวแพะของเฮาครับ
ครับ
ก็เลยอยากแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับ
อืม
ก็มาแบ่งปันกันได้จังซี่นะครับครับ
นั่นคือช่องทางของสายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
สายพันธุ์พ่อพันธุ์ครับ
นะ นะครับ
ครับ
ต่อไปถ้าเป็นพวกสายขุนเนาะครับเนาะ
ครับ
แนวทางของโต่งการสร้างรายได้อยู่นี่เป็นแบบไหนครับผม
ครับส่วนสายขุนครับ ก็อยู่นี่ก็สิบ่ได้เป็นเน้นขุนครับแต่ว่า พอเฮาตกเลือดไอ้ ตัวผู้ออกมาเนาะสมมุติว่าแม่นี่อาจจะเลือดบ่สูงแห้งครับ
ครับ
แล้วได้ลูกตัวผู้ออกมา
อืม
แล้วพอถึงวัยที่เขาหย่านมหรือว่าน้ำหนักเขาได้ครับแล้ว พอ เฮาเบิ่งว่าความสวยความงามของมันเป็นสายพันธุ์ไหนบ่
ครับ
ขายสายพันธุ์ไปหรือว่าความงามมันบ่ถูกตาเฮาก็สามารถสิขายเป็นแพะขุนได้จังซี่นะ
ครับผม
ครับ
น้องๆส้นน่ารักมากครับสวยงามเพิ่นครับขนนี่เรียบกิ๊บเลยครับเนาะ
ครับ
มียักตัวน้องทั้งหมดในฟาร์มเฮาช่วงนี้ที่พี่ทายครับ
ตอนนี้20ตัวครับข้างบนมีอยู่ครับเป็นแม่ลูกอ่อนครับบ่ได้ปล่อยลงมา
โอ้บ่สามารถปล่อยได้เนาะครับเนาะ
เป็นแม่เลี้ยงลูกครับ
อืม นั่นในส่วนของรายได้
ครับผม
ในมุมมองของโต้งเนาะแพะนะครับการที่จะมีกำไรจากเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
เฮาควรมองจังไดครับ
ครับส่วนเรื่อง ไอ้ผลกำไรนะครับ หนึ่งก็คือ ที่เฮาลดได้ก็คือเรื่องของอาหารครับครับ
อืม
อาหารที่คือเป็นหญ้าครับที่ผมปลูกไว้ครับประมาณแปลงหนึ่งครับ
ครับ
ประมาณ2 งานครับอยู่ข้างหลังพุ่นล่ะ
ครับ
ครับ แล้วก็ สิเป็นหญ้าที่ปลูกเอง
ครับ
ก็ถ้าแม่นเมื่อใดฝนตกแน่ผมก็สิมีปิดเป็นเตรียมข้าวโพดสับไว้ครับแต่ก็ซื้อเพิ่นนี่ล่ะ
อืม ครับ
แต่ก็บ่ได้ให้กินเป็นหลักขนาดนั้นครับ
อืม
ครับถามว่าเลี้ยงหญ้าเลี้ยงหยังมันสุขภาพเป็นจั่งใด อ้วนพีบ่ก็เท่าที่เห็นครับแต่ว่าผมก็มีเสริมเรื่อง
ครับ
อาหารข้นครับ
โอ
เสริมไปแห้น่เพื่อบ่ให้มันขาดครับแต่ก็บ่ได้ให้ในปริมาณที่หลายเพราะว่าเฮา
ครับ
save ต้นทุนเฮาครับ
ครับ
ครับ
ในการที่เพิ่มกำไรก็คือลดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเฮาลงให้ได้เท่าที่เฮาเฮ็ดได้นะครับเนาะ
ครับ แม่น
นี่คือส่วนที่ จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับตรงพะแนะนำเนาะเฮาควรเตรียมการเรื่องอาหารประมาณใดครับก่อนจะนำมาเลี้ยงครับ
ครับผมคือ ก่อนสิเลี้ยงสัตว์เนาะทุกชนิดเฮาต้องคำนึงถึงแหล่งอาหารของเขา
ครับ
ครับ อันที่ฟาร์มของผมก็คือปลูกหญ้าไว้กินเองครับครับเป็นหญ้ากินนี่เนาะมันให้ผลผลิตทางใบสูงครับ
อืม ครับ
ครับคือ15มื้อ20มื้อมันก็สามารถสิตัดให้กินได้แล้ว
อืม
ครับ
อันนี้เป็นกินนี่บอมาซ่าเนาะครับเนาะ
แม่นครับที่นี่มอมอสาครับ
ครับอืม
นี่แหละครับไอ้กับอันนี้ก็ปลูกไว้ครับ มันแป๊บเดียวมันก็ได้กินครับครับ
อืม
เฮาก็จะบ่ได้ออกเมื่อยออกไปหา ไอ้กฐินคือหมู่เพิ่นเนาะคือบางฟาร์มเพิ่นอาจสิเลี้ยงแบบขุนแบบหยัง
ครับ อืม
เพิ่นก็สิตัดกฐิน
ครับ
ในช่วงแรกเนาะผมก็สิเว้าให้ฟังนิดนึงว่าช่วงแรกผมเลี้ยงแรกๆเนาะ
ครับ
เป็นเลือดผสมเป็นพันธุ์พื้นเมืองแน่
ครับ
ผมก็ออกไปตัดกฐินนั่นล่ะแล้วพอ
อืม
สักพักหนึ่งเนาะโอ้เริ่มบ่ไหวแล้วเมื่อยก็เลยคิดว่าพอมีทีก็เลย
อ่า
ปลูกหญ้าครับ
ครับ
พอปลูกหญ้าแล้วพอหญ้าขึ้นแล้วก็เริ่มสบายครับบัดนี้
อ่า
ครับ
ในด้านนี้มันหยังครับผม
ตัวนี้ผมลองปลูกข้าวโพดบ้างครับอันนี้บ่งามดอกหญ้าหลาย
อ่าอ่า ครับ
ก็จะพืชหลายครับอันนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั่นแหละครับ
ก็ดีอยู่เนาะเสริมๆกันไปหลายๆอย่าง
ครับเสริมๆกันไปครับ
อืม นะแหล่งอาหารสำคัญนะพี่น้อง
ครับแหล่งอาหารสำคัญครับ
ครับ
ใบกล้วยจังซี่เพิ่นก็กินครับมากหลาย
อืม
คือเฮาสามารถสิหาให้เพิ่นกินได้ครับเฮ็ดให้มันเข้ากับวิถีชีวิตของเขา
อืม เออปรับ
มันจังบ่ลำบาก
ครับปรับเปลี่ยน
ครับปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตครับเฮาได้เฮ็ดได้ทั้งสองทาง
ครับ อ่าครับอาหารที่ใส่เลี้ยงครับมีหยังแหน่ครับทางฟาร์มเฮาครับ
ครับ หลักๆก็สิเป็นหญ้าสดครับ
ครับ
ที่ปลูกไว้เอง
อ่า
ประมาณ2 งานข้างหลังพุ่นละครับแล้วก็เป็นข้าวโพดหมักครับ
ครับ เออ
ข้าวโพดหมักก็ ถ้าหน้าแล้งผมก็จะลงข้าวโพดเองแล้วก็สับให้กินเองครับแต่หน้าฝนก็คือต้องซื้อเพิ่น
อืม ครับ
ครับ ซื้อเพิ่นไปเสริมครับแล้วก็เป็นอาหาร ถ้าเป็นพวกกลุ่มอาหารข้นก็สิเป็นพวกอาหารเม็ดงัวครับ
ครับ
ครับ แล้วก็
อืม
ห้ำครับห้ำครับผสม้ห้ำครับ
โอ ห้ำบ้านเฮาอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นครับห้ำสีขาวบ้านเฮานี่แหละครับครับครับ
อืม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 ครับนี่แพะก็จะได้ออกมาสวยแบบนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่า สำหรับอาหารคำว่าอาหารเสริมน้องตรงเนาะ
ครับครับ
ในความเข้าใจของพี่น้องอาจจะยังบ่เข้าใจนะครับเนาะ
แม่นครับ
อาหารเสริมนี่มีประโยชน์ช่วยได้ ด้านใดให้แพะเฮาอุดมสมบูรณ์ครับผม
ครับส่วนเรื่องอาหารเสริมครับ คือบ้านเฮาก็สิฮู้แค่ในรูปอาหารเม็ดกระสอบเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ซึ่งฮู้อยู่ว่าทุกมื้อต้นทุนมันแพง ถามว่า
อืม
เฮาให้กิน หลายได้บ่ก็ได้หลายอยู่แต่ว่า คือแพะนี่เนาะคือสัตว์ทุกชนิดแหละ
ครับ
คือเขาสิต้องการในปริมาณที่พอสำหรับการดำรงชีวิตของเขาแค่นั้นครับ
อืม
ครับ คือเฮาก็แค่เสริม
ครับ
เพื่อ คือจังในกรณีแม่เลี้ยงลูกจังซี่ครับ
ครับ
เฮาก็เสริมเขาเพื่อที่จะบ่ให้เขาโทรมแฮงครับ ครับแล้วก็คือช่วงแพะหย่านมใหม่ๆนี่เฮา
อืม
ก็เสริมเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของเขาจังซี่นะครับ
ครับผม
ครับผม
อืม
สิประมาณนี้ครับ
อยู่ที่ว่าเราจะดึงประโยชน์จากอาหารเสริม
แม่นครับ
มาใส่ในช่วงใด
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับผม
ในการเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ในปริมาณที่พอเหมาะแบบน้องเพิ่นว่านะครับ
แม่นครับ
ก็ยังต้องใส่ควบคู่กันไปนะครับผมอืม ต่อไปแนวทางที่โต้งวางไว้กับแพะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรผู้สนใจอยากเลี้ยงว่าเฮาควรคิดในมุมมองในการทำเกษตรในการเลี้ยงแพะนี่จังใดครับน้องโต้งครับ
ครับผมไอ้คือแนวทางเนาะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนาะ
ครับ
ก็ก่อนอื่นก็คือเข้าไปศึกษาเบิ่งก่อนครับตามฟาร์มใกล้บ้านนี่แหละครับ
ครับ
หรือว่าสิมาหาผมก็ได้
อืม
มาขอคำปรึกษามาเว้ามาจากันว่าเลี้ยงเป็นจังไดแหน่การตลาดจังซี่ก็คือ
ครับ
ต้องใจฮัก
อืม
ก่อนครับแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ครับ อืม
ต้องใจเย็นๆเพราะว่าทุกอย่างอะครับมันต้องใช้เวลาเนาะ
ครับ
คืองัวควายเฮาคือกันนั่นล่ะ
ครับ
คือมันต้องใช้เวลาคือเฮาเอาใจใส่ให้มันดี ครับแล้วก็ ส่วนเรื่องการตลาดนี่ คือการซื้อขายนี่ มันโอเคครับสำหรับผมมันคือมันโอเค
อืม ครับ
ถึงก็เฮาว่า เฮาสิเฮ็ดมันได้ดีส่ำใดครับแล้วก็
โอ้
สำหรับเกษตรกร ที่จะเลี้ยงใหม่เนาะ
ครับ
ผมก็อยากให้แบบว่าศึกษาให้มันดีๆซะก่อน ครับถามหลายๆฟาร์มครับคือผมก่อนผมสิเลี้ยงนี่ ผมไปศึกษาหลายๆฟาร์มแล้วก็ ไปอบรม
อืม
การเลี้ยงแหน่การฉีดยาการ
ครับ
ให้อาหารอีหยังกินได้อีหยังห้ามนี่นะครับการดูแลรักษาครับ
อืม ครับ
คือการหาความรู้นี่สำคัญครับ
อืม
เพื่อหยังติเพื่อเวลาเฮามาเลี้ยงแล้วเฮาสิสามารถบริหารจัดการได้เนาะ ครับ
อืม
ไอ้การรักษานู่นนี่นั่นการใช้ยาเนาะ
ครับ
ก็สำคัญอยู่เด้เพราะว่าแพะเฮาก็
อืม
ค่อนข้างที่แบบว่า ก็คือเป็นสัตว์ที่ เลี้ยงง่ายก็จริงเนาะแต่ว่าหั่น
ครับ
คือเฮาต้องรู้ว่าเขากินหยังบ่ได้แน่
เออ
เขา เวลาเขาป่วยนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะครับ
ครับ
คือหลักๆก็แพะก็สิมีประมาณว่า ห้ามแค่บ่ให้ดูถูกน้ำหลายซื่อๆครับแล้วก็ลมครับลมเรื่องลมเรื่องหยังเขาสิเป็นหวัดเป็นไอง่ายครับ
ครับ อืม ครับผม
หลักๆก็เท่าที่เจอก็ประมาณนี้ครับ
อืมอืมอืมครับ นั่นคือ ผู้ที่เลี้ยงเนาะก็ควร
ครับครับครับ
คิดตามน้องเพิ่นแบบนั้นนะครับเนาะศึกษาหาข้อมูลให้ทราบถึง ช่องทางการเลี้ยงดู
ครับแม่น
ช่องทางการตลาด
ครับ
ว่าเฮาสิไปจั่งใด
แม่น
เรื่องอาหารเรื่องหยังต่างๆที่ผมถ่ายมาพี่น้องรับชมก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรเนาะครับเนาะ
ครับ
ข้อเสียน้องตรงเนาะข้อเสียของแพะถ้าเฮาเลี้ยงมา2
ครับ
ปีเนี่ยครับ เริ่มแรกๆแล้วมีข้อเสียประมาณใดมีแพะ มาล้มตายให้เฮาเห็นในเริ่มต้นการเลี้ยงของเฮาบ่ครับผม
ครับ ส่วนข้อเสียเนาะ ก็คือ จั่งใดล่ะก็คือ เราเลี้ยงแรกๆองค์ความรู้เรายังบ่ทันมีเนาะ
ครับ อืม
แล้วเราเบิ่งบ่ออกว่าเขาเป็นหยังเขาป่วยเป็นหยังจั่งซี้ครับก็ถามว่ามีตายบ่มีครับมี
อืม อืม
เลี้ยงแรกๆก็ถือว่าตายหลายอยู่
ครับ
เทิงแบบว่าการที่นำแพะเข้ามาทีแรกนี่บ่ได้ไปเลือกเองครับ
ครับ
สั่งพ่อค้าเพิ่นมาซี้เนาะ
ครับ
เราเบิ่งแพะบ่ทันเป็นนำล่ะครับว่าแพะสุขภาพแพะเป็นจั่งใด
อืม ครับ
การเลี้ยงดูเป็นจั่งใดนั่นล่ะก็เลยเฮ็ดให้เราแบบว่าเฮ็ดให้เราเกิดการสูญเสีย
ครับ
ครับครับเท่าที่เห็นก็ประมาณนี้แล้วพอเริ่มศึกษาเริ่มเลี้ยงไปก็เริ่มจับจุดถึงว่าเขาต้องการนั่น
อืม
เขากินนั่นได้เขากินนี่บ่ได้
ครับ
ครับเราก็ระวังเอา
อืม
เพราะ ถามว่ายากบ่ก็บ่ยากหรอกครับแค่เราเข้าใจเขา
อืมอืมอืม
ครับ คือสัตว์ทุกชนิดก็มีข้อเสียของทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ
ครับข้อห้ามแต่พอเราเข้าใจแล้ว เราก็สามารถสิเลี้ยงดูเพิ่นได้ครับ
อืมครับเยี่ยมครับนี่แหละครับคือ ในมุมมองของน้องโต้งนะครับเนาะต่างๆเริ่มจากจุดเริ่มต้นจนการเลี้ยงดูจนมาฮอด ข้อดีข้อเสียของเพิ่นนะครับเนาะ
ครับครับ
ก็เยี่ยมครับหวังว่าสิเป็นข้อมูลที่ดีเลยกับผู้สนใจ การเกษตรด้านการเลี้ยงแพะ
ครับ
เนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับมันก็มีหลายแง่หลายมุมให้พี่น้องได้ฟังต่างๆที่เพิ่นแนะนำมาเนาะครับ มื้อนี้ก็รบกวนนะครับ
ครับ
น้องโต้งกับสอรุ่งเรืองฟาร์มเนาะครับเนาะหมองนี้มานานพอสมควรข้อมูลนะครับถ้าพี่น้องยังสงสัยในข้อใดผมสิให้น้องมาติดช่องทางการสื่อสารทุกช่องทางที่มีเนาะ
ครับผม ครับ
ช่วงนี้เขามีแบ่งปันบ่น้องในคอกในฟาร์มเขาครับ
ตอนนี้มีเป็นพ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์นี่แหละ
อ๋อ ครับ
พ่อร้อยครับพ่อพันธุ์เดือดร้อยสองตัวนี่แหละครับที่หยอกกันอยู่นี่
ครับ เขาใส่พอลอยคุ้มเนาะครับเนาะ
แม่นครับใส่พ่อร้อยคุ้มครับนั่น
อ่า
พ่อพันธุ์
นั่นแหละครับพี่น้องกับเรื่องการซื้อขายยังติดต่อสอบถามกันเข้ามาเนาะครับเนาะให้ตรงๆติดช่องทางเลยครับผม
ครับครับครับ ครับเอาเป็นเบอร์โทรก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเบอร์โทรก็0972671329
ครับ
ครับส่วนช่องทาง Facebook ก็คือ โต้งสอรุ่งเรืองฟาร์มครับ
ครับ
เป็นภาษาไทยครับพิมพ์เข้าไปได้เลยครับ
ครับผมเอาเยี่ยมยอดมากๆครับ
ครับ
คนรุ่นใหม่ไฟแรงเนาะครับเนาะพัฒนาจากลูกผสมทั่วไปนะครับ แบบบ่รีบร้อนนะครับของน้องเพิ่นนะครับในต้นทุนที่โอเคนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับน้องโต้งยืนนาเลยครับผม
แพะ ครับ
มื้อนี้ผมกับน้องโต้งเนาะครับเนาะ ลาไปก่อน ช่องทางก็ให้ไว้แล้ว พิกัดที่ตั้งก็บอกแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
พี่น้องอยากมาเยี่ยมชมก็มาเยี่ยมชมได้นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ก็โทรมาสอบถามน้องเพิ่นได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ผมกับน้องโต้งลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
ครับผม